สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรมินทร์ เณรานนท์นะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับงานวิจัยของผมนะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มวิจัย Mechatronics และ Robotics นะครับก็คืองานวิจัยหลักๆ ก็จะเกี่ยวกับ การปฏิบัติการหุ่นยนต์นะครับเพื่อใช้ในกระบวนการต่างๆนะครับเช่นอย่างแรกที่เราเห็นก็คือจะเป็น Industrial IoT Automation นะครับหรือจะเป็นลักษณะของ Smart Manufacturing นะครับก็คือเป็นการใช้หุ่นยนต์นะครับที่มีความฉลาดนี้เข้าไปช่วยในการปรับปรุง ลายผลิตอะไรต่างๆนะครับซึ่งงานเหล่านี้เนี่ยก็จะใช้ความ สามารถของหุ่นยนต์ประกอบกับการพัฒนาอัลกอริทึมนะครับที่มีความฉลาดเข้าไปใน ช่วยในงานนั้นๆนะครับซึ่งถัดไปก็จะเป็น Human Robot Interaction นะครับก็คือการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างหุ่นยนต์กับ Human นะครับก็คือหลักๆ ดังรูปเนี่ยก็จะมีตัวเชื่อมผ่านนั่นก็คือ force sensor เพราะฉะนั้นงานของเราก็จะเป็นลักษณะของการ force control นะครับเป็นการ control หุ่นยนต์ให้มีการ ปฏิสัมพันธ์กับคนให้ได้นะครับผ่าน force sensor นะครับซึ่งงานทั้งหมดเหล่านี้ที่ทำเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ การประมวลผลด้วย AI นะครับ Machine Learning นะครับ ที่เราเห็นกันที่ใช้งานกันอยู่ทั่วไปนะครับและทางกลุ่มวิจัยเน้นหลักๆ ก็จะมีพวก neural network นะครับ support vector machine ซึ่งตัวนี้จะใช้ในทั้งงาน classification แล้วก็ regression นะครับ ถัดไปก็จะเป็นลักษณะงานของ EMG based นะครับ prosthetic hand ก็คือเป็นการเอา EMG สัญญาณไฟฟ้ากล้ามเนื้อตัวนี้ครับไปควบคุม แขนมือที่เป็นหุ่นยนต์นะครับเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆ ที่เราเห็นนะก็เพื่อใช้มือเนี่ยครับเข้าไปจับไข่หรือว่าวัตถุที่เป็น soft อะไรต่างๆ พวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นการพัฒนาหุ่นยนต์เอง การพัฒนาระบบ classification ของ สัญญาณไฟฟ้า พวกนี้ต้องใช้ความรู้นะครับขั้นสูงในการจัดการ control เพื่อให้มันทำงานเหมือนของจริงมากที่สุดนะครับ จากนั้นก็จะเป็นลักษณะของ smart farming นะครับที่เราได้ทำคือไม่ใช่แค่การกระบวนการ control smart farming ต่างๆนะครับของเรายังพัฒนาเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ในการวิเคราะห์ การวิเคราะห์โรคต่างๆ ในพืชนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็พิจารณา โรคนะครับที่ทำให้ลำต้นของเจ้าตัวปาล์มเนี่ยเน่าโดยใช้ AI นะครับเข้าไปวิเคราะห์นะครับถัดไปก็จะเป็นลักษณะของ Service Robot นะครับก็คือเป็นหุ่นยนต์ที่ช่วยนะครับอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้กับคนนะครับผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุอะไรต่างๆ ซึ่งที่เราทำก็คือเป็นลักษณะของ Object Handover ก็คือเป็นการส่งของให้เหมือนกับมนุษย์ส่งกันมากที่สุดนะครับโดยพิจารณาจาก มนุษย์กับมนุษย์ก่อน จากนั้นก็เอาอัลกอริทึมที่ได้เนี่ยไปใส่ให้หุ่นยนต์ เพื่อจะทำให้พฤติกรรมของหุ่นยนต์เนี่ยสามารถทำงานได้เหมือนมนุษย์มากที่สุดนะครับแล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นลักษณะของ medical แล้วก็ rehabilitation robot นะครับก็คือหุ่นยนต์ที่ช่วยในการทำกายภาพบำบัดนะครับให้คนอะไรต่างๆ ซึ่งผมจะเน้นเป็น medical robot นะครับก็คือใช้หุ่นยนต์ในการช่วยในการทำการกระตุ้นสมองนะครับใช้หุ่นยนต์ในการกระตุ้นสมองด้วยแม่เหล็กอะไรพวกนี้นะครับก็คือเป็นลักษณะของ medical หรือว่าหุ่นยนต์ rehabilitation ดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับซึ่งงานวิจัยของเราหลักๆ นี้ก็จะอยู่ใน base ของ Smart Mechatronics Group นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็จะไปร่วมมือกับ Biobot นะครับของภาคไฟฟ้านะครับก็คือเป็นลักษณะของการใช้หุ่นยนต์นะครับซึ่งสามารถควบคุมด้วยสัญญาณ bio ต่างๆ ในร่างกายนะครับ จุดประสงค์ของงานวิจัยต่างๆเนี่ยเราอยากจะได้มาซึ่งนวัตกรรมใหม่ ๆ ที่จะช่วยในการอำนวยความสะดวก หรือว่าช่วยอะไรต่างๆ ในชีวิตประจำวันตอนนี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะของการตีพิมพ์ในวารสาร ระดับนานาชาตินะครับที่มีประสิทธิภาพนะครับถ้ายินดีมากๆ ถ้าได้ร่วมงานกับทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ โอเคครับสวัสดีครับ ของผมน่าจะใช้เวลาประมาณ